คะ นี่ แล้วก็ เราก็จะคลุกไปคลุกไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ พี่ๆเพื่อนพี่ๆเพื่อนจะเอานัวแบบไหนนัวมากนัวน้อย เติมน้ำลงไป น้ำพี่สีมีสองร้อยมิลลิลิตรสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรพี่สีจะเติมไปห้าสิบมิลลิลิตร เป๊ะไหม โอ้โห ยังไม่ถึงห้า อ่า นี่ค่ะใช้น้ำต้มสุกนะคะพี่เพื่อนๆ ใช้น้ำต้มสุกแล้วก็ คละเคล้ากันไปแล้วก็เติมผงชูรสนะคะโอ้โหเศษไอ้นั้นเศษ เศษเอ่อ เปลือกหอมนี่ค่ะ ใส่ผงชูรสไปแค่หนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ ถ้าใครชอบเค็มนะคะสามารถเติมน้ำปลาได้ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ ใครชอบน้ำเยอะใส่น้ำเยอะนะคะพี่สีใส่ไปแค่ห้าร้อยเอ่อห้าสิบมิลลิลิตรนะคะน้อยไปนะคะถ้าใครต้องการที่เอ่อ ใครที่ต้องการที่จะมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกก็ใส่ไปนะคะพี่สีก็จะเติมอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าปลาทูหลายตัว นี่เติมน้ำไปประมาณเจ็ดสิบมิลลิลิตรกำลังดีแล้วเราก็จะมาชิมกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ใครที่อยากทำน้ำพริกเป็นแบบพี่สีนะคะง่ายๆนะคะน้ำพริกปลาทูมะกอก เราก็จะชิมนะคะ ชูรสพี่สีใส่ลงไปแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เปรี้ยว ไม่เค็มเค็มกำลังดีใส่น้ำปลาร้าไปอ่า น้ำน้ำปลาร้าที่ปรุงเครื่อง ไปครึ่งทัพพีนะคะไม่ต้องถึงหนึ่งทัพพีนะคะแล้วก็ใส่ปลาร้าปลาร้าสับที่สุกแล้วนะคะที่เราสับแล้วเอาไปนึ่งสุกแล้วใส่ไปหนึ่งช้อนชานะคะพี่เพื่อนตอนนี้ น้ำพริกพี่สีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตักเสิร์ฟกันนะคะพี่เพื่อน เมื่อกี้พี่สีล้างผักนะคะ นี่น้ำล้างผักจะซึม นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราก็ได้น้ำพริกปลาทูเรียบร้อยแล้ว น้องกาซ่าไม่ได้ยินตลอดบางทีเดิน นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน โอ้โหเมื่อกี้ ทักบ้านย่าหรือบ้านพี่สีทักใคร <laughs> วันนี้ขึ้นกันหลายบ้านนะคะ พี่ๆเพื่อนตอนนี้นะคะลมแรงนะคะพายุลมแรงตอนนี้น้ำพริกปลาทูบ้านพี่สีก็เสร็จแล้วนะคะให้พี่ๆเพื่อนๆก็ให้กำลังใจ เพื่อนๆที่ขึ้นไลฟ์กันต่อนะคะพี่เพื่อนๆนี่พี่สีก็ตักน้ำพริกแล้วพี่ๆเพื่อนๆใครที่อยาก ทำน้ำพริกมะกอก พริกขั่วแบบพี่สีนะคะแล้วก็ใส่ กระเทียมสดนะคะพี่ๆเพื่อนๆใส่กระเทียมสด พี่สีใส่มะกอกไปสามลูกนะคะ นี่หอมๆน้ำพริกถ้วยใหญ่ๆนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะแบ่งพี่ๆเพื่อนๆกันไปนะคะดูผักแก้มเรานี่พี่ๆเพื่อนๆดูผักแก้มเรามีสะเดา เอายกครกออกไปน้ำล้างครกไม่ต้องนะคะพี่เพื่อนๆน้ำล้างครกไม่ต้อง นี่ค่ะใครที่จะตำน้ำพริกอ่า เขาเรียกน้ำพริกมะกอก น้ำพริกมะกอกปลาทูนะคะทำแบบพี่สีได้นะคะถ้าใครอยากได้จดสูตรนะคะไปดูในไลฟ์สดพี่สีได้นะคะทำออกมาแบบนี้นะคะปลาทูสีตัว ใส่หอมสดเอ่อเอ่อใส่หอมคั่วใส่กระเทียมสดใส่พริกจินดาแดงคั่วนะคะแล้วก็ปลาทูปลาร้าให้ไปดูในไลฟ์สดนะคะพี่ๆเพื่อนๆให้ไปดูในไลฟ์สดแล้ว แล้วก็จะได้ น้ำพริกปลาทูอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ